สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไมค์พามาเที่ยวตลาดนัดวันพุธบ่อไร่นะคะ ตามมาค่ะว่ามีอะไรน่าขายน่ากินน่าช็อปกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะจะมีของขายมากมายนะคะ ให้เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ว่าจะกินอันไหนจะช็อปร้านไหนจะซื้อร้านไหนนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ ตามมาค่ะ ตลาดนัดวันพุธเป็นตลาดนัดที่ยาวที่สุดและก็สวยที่สุดของจังหวัดตราดเลยนะคะ มาเที่ยวมาซื้อกันเยอะๆนะคะ วันนี้น้องไมค์มาเดินมาเจอร้านน้ำหอมนะคะ เดินผ่านก็หอมหอมค่ะ ต้องมาดมกลิ่นกันแล้วค่ะว่ามีกลิ่นอะไรบ้าง หอมจริงๆเลยค่ะ วันนี้เราเจอปูดำด้วยนะคะตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ มาซื้อกันได้นะคะน่าจะอร่อยน่าดูเลย น้องไมค์ก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย เบ้อเร่อเลยดูดิเราเป็นหนุ่มที่ชอบหอยนะคะ ก็จะมีหอยหอยหอยลาย หอยแมลงภู่หอยแครงแล้วก็หอยขุย แล้วก็หอยหนูนะคะ <laughs> หยอกค่ะหยอกหยอกหยอกนะคะ เอามาค่ะ เดินมาเหนื่อยๆมาแวะชิมปูอัดได้นะคะ นี่ค่ะ กินแล้วนะ อืมอร่อยมาก ของโปรดน้องไม้เลยนะคะเนี่ย อ่าเดี๋ยว
โฆษณาร้านผักหน่อยเหรอ
เดินมาก็เจอผักนะคะ อันละสิบบาทค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะ ร้านลูกน้องเพื่อนหนูเอง ตลาดนัดวันพุธคนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เดินกันซื้อของกันช็อปกันสบายเลยค่ะ แต่อาจจะติดฝนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรามีความตั้งใจสักอย่างเราก็ซื้อของได้นะคะ มากันเยอะๆนะ ตลาดนัดวันพุธนะคะ ที่บ่อไร่นะ ถ้าเจอน้องไม้ก็ทักกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีอีกหลายร้านที่ให้เราเชิญซื้อแล้วก็ช็อปกันได้นะคะ จะซื้อกินจะลองชิมก่อนก็ได้ค่ะ ร้านไหนอร่อยก็มาชิมกันได้นะคะ ร้านไหนอร่อยก็ชิมเม้นไว้ให้น้องไม้ด้วยนะน้องไม้จะไปชิมบ้าง แล้วก็กำลังจะเดินเดินขึ้นโซนโรงพยาบาลแล้วนะคะ แล้วก็มีของกินให้กินอีกมากมายเลยค่ะ ตามมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำแตงโมปั่นนะคะ น้ำแตงโมปั่นน่าจะหวานนะคะแวะชิมได้นะคะ แล้วก็ลองซื้อไปกินบ้านได้ค่ะ แล้วก็มีร้านไข่นกกระทานะคะ นี่ก็ของโปรดน้องไม้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีร้านน้ำร้านหมูนะคะ ซื้อไปทำกับข้าวกินได้ค่ะ แล้วก็มีร้านปลาด้วยนะคะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดินดูนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านเสื้อผ้าร้านผลไม้มีหลายร้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่ามีร้านไหนอร่อยบ้าง ตามมาค่ะ ร้านทะเลดองด้วยนะคะ อยู่ทางขวามือค่ะ ร้านแก้วมังกร ก็ร้านเนื้องัวนะคะ มีร้านผักด้วย มีกับข้าวแกงผงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมูค่ะ หนูนะคะก็จะมีเม็ดทานตะวันก็เม็ดถั่ว แล้วก็มีขนมเนี่ยค่ะ ขนมอะไรอ่ะ อันนี้ห่อหมกมีห่อหมกนะคะ แล้วมีขนมมีน้ำเปล่า แล้วก็มี ปลาเส้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ได้พี่เขาแหละฝากงานให้ นี่เราตอนนี้เราเดินมาอยู่หน้าโซนโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ยังมีของกินอยู่ให้เลือกมากมายเลยค่ะหันกล้องไปทางนู้นได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ของกินเต็มเลยค่ะ อันนี้มาได้เจอได้เจอเพื่อนค่ะเพื่อนมาเดินด้วยนะคะ ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวจะพาไปชิมเกี๊ยวสามย่านนะคะ ว่าอร่อยมาก ตามมาเลยค่ะ ไป ว่าหมดร้านเดินมาเจอร้านผักนะคะซื้อมาชอบกันเยอะๆนะคะผักน่าจะกรอบน่าดูเลย เอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างด้วย มีของที่น้องมายชอบกินด้วยนะ มาละไปซื้อเร็ว ดูสิ อันนี้น้องมายก็ชอบกินด้วยของโปรดน้องมายเลย เรามาถึงร้านที่อร่อยแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรกินบ้าง ว้าวเกี๊ยวปลานะคะ ไม้ละห้าบาทใช่ไหมคะ ไม้ละสิบจ้า ไม้ละสิบบาทนะคะ ร้อนๆเลยอ่ะ นอกจากจะมีเกี๊ยวปลานะคะ ยังมีฮอทดอก มีปูอัดมีลูกชิ้นนะคะ มาเลือกมาช็อปมาซื้อกินได้นะคะ ไม้ละห้าบาทเองค่ะ มาซื้อกินกันเยอะๆนะคะ ก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านนมนะคะ จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ
ยาคูนะครับ
ยาคูนะคะมาซื้อกันเยอะๆนะ
มีสองรสชาติครับ
สองรสชาติเลยนะคะ ที่ร้านดอกไม้นะคะ มีดอกไม้สวยๆ มีทั้งดอกกุหลาบ ดอกโป๊ยเซียน แล้วก็ดอกกล้วยไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพวกพันไม้นะคะ มีดอกไม้สวยๆเต็มเลยค่ะ มาซื้อมาช็อปกันได้นะคะ นี่ค่ะ มีดอกไม้เอ่ม มันมีสีสุกด้วยนะคะ แล้วก็ดอกมะลิด้วยค่ะกระถางเล็กนะคะมาซื้อกันได้นะ อนุญาตโฆษณาหน่อยนะคะ อ่ะลงไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายปลาแล้วนะคะ มีปลาทั้งตัวห้าบาทสี่สิบแล้วก็ห้าบาทสามสิบแล้วก็สามสิบตัวละร้อยก็มีนะคะวันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าสามห้าเก้าสิบร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วก็สี่ร้อยนะคะปลาน่ารักน่ารักเต็มเลยค่ะ มาเอาไปเลี้ยงได้นะคะหรือจะเอาน้องใบไปเลี้ยงก็ได้นะ มะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดถึงใจด้วยนะคะ เอาไปทำน้ำซีฟู้ดอะอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูถัดไปนะคะ ของดีของดี เผ็ดจี๊ดจ๊าดร้อนแรงถึงใจนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ มีหัวหอม มีหัว มีหัวหอมด้วยนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ มีมะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่ด้วยนะคะ มาช็อปมาซื้อกันเยอะๆนะ บ๊ายบายจ้า ตอนนี้เรามาที่ร้านเครื่องเสียงนะคะ มีทั้งลำโพงลำโพงที่ฉายที่รีดผม แล้วก็ดอกลำโพงนะคะ แล้วก็ดอกลำโพงอันเล็ก มีลำโพงอันใหญ่ มีวิทยุนะคะ ก็มีลำโพงค่ะ แล้วก็มีฉาย แล้วก็มีรีโมทนะคะ แล้วก็มีรีโมทอันเล็กอันใหญ่นะคะ มาซื้อมาช็อปกันเยอะๆนะคะร้านนี้นะคะบอกได้นะคะ ที่หนูได้แวะมาหาพี่ช้างพี่ช้างเลี้ยงโรตีด้วยค่ะ โรตีพี่ช้างอร่อยมาก มากินกันเยอะๆนะคะ
แป้งของเรานี่
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
หวา
แปลกหวานหวานอยู่น้ำตาลเลยค่ะ
นหวาน เออ
ใหม่ๆก็อร่อยอร่อยกินกันเยอะๆนะอุดหนุนเยอะๆนะ
มาอุดหนุนก็ได้ครับ วันนี้เรา โดนไล่มานี่